สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ แม่น้ำหลากสีที่โคลอมเบีย ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในโลก บนโลกใบนี้ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ไว้มากมาย มีหลากหลายสถานที่ที่มีความงดงามทางชีววิทยา และแม่น้ำแห่งนี้ก็เช่นกัน มันได้รับการขนานนามว่าเป็นแม่น้ำที่สวยที่สุดในโลก เว็บไซต์ Business Insider เผยเรื่องราวนี้ว่า แม่น้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองลามากาเรนา ในประเทศโคลอมเบีย มีความยาวกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร มีชื่อว่า คาโนคริสเทล หรือแม่น้ำสีรุ้ง หรือแม่น้ำห้าสี เนื่องจากน้ำที่ใสจนมองเห็นภายใต้เป็นสีสันสวยงามที่แตกต่างกัน ได้แก่ สีแดง น้ำเงิน เหลือง ส้ม และเขียว บางครั้งถูกเรียกว่า รุ้งละลาย สีต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นสีของพืชใต้น้ำท้องถิ่น บางช่วงก็จะเห็นเป็นสีเหลือง เขียว น้ำเงิน ดำ และแดง โดยจะเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวเพียงช่วงเวลาหนึ่งของปีเท่านั้น คือช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน และต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นร่วมด้วย ได้แก่ ระดับน้ำและปริมาณแสงแดด หากเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ก็จะได้สัมผัสความงามที่น่าตื่นตะลึง โดยก่อนหน้านี้สถานที่ดังกล่าว ถูกปิดไปเป็นเวลานานหลายปี เนื่องจากเกิดปัญหากลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่ จึงเกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัย ต่อมาได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมอีกครั้ง เมื่อปี สองพันเก้า และกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่สุดของโลก ที่ดึงดูดให้ผู้คนได้ไปสัมผัสความมหัศจรรย์นี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ